วันนี้ก็วันที่ 18 พฤศจิกายนนะคะ จะกลับเมืองไทยเขาก็แวะมาที่เมืองเฉิงตูเป็นในตัวเมืองเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นลานหน้ากว้างๆที่ทั้งคนหนุ่มสาวคนวัยรุ่นต่างๆนะคะ ที่จะออกมา shopping มาใช้จ่ายในท่ามกลางบรรยากาศที่บอกเลยว่าดิฉันก็ไม่ได้เตรียมตัวไป อุณหภูมิเลขตัวเดียวนะคะ สูงสุดให้ 10 องศา ก็ต้องทนเพราะว่ามีเสื้อหนังไปจริงแต่ถุงเท้าก็บาง เสื้อตัวในก็มีแค่2ชั้น แล้วก็เย็นมากแต่ขณะเดียวกันเนี่ยตามซอกซอยมันจะมีบางซอกเนี่ยจะเป็นของขายในราคาถูกซึ่งเหมือนคล้ายๆตลาด ประตูน้ำบ้านเราเลยนะคะ ตรงนี้เราจะเห็นหมีแพนด้าที่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองเฉิงตูเกาะอยู่ทำไมเมืองเฉิงตูถึงเรียกเป็นเมืองหมีแพนด้าเพราะในอดีตมีหมีแพนด้าเยอะมาก แล้วก็โดนชาวต่างชาติมาหลอกคนจีนให้มาล่าหมีแพนด้าเอาไปทำเสื้อเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะคะ ตอนหลังรัฐบาลจีนก็เลยสงวนทำให้หมีแพนด้าเป็นสัญลักษณ์ ของเมืองเฉิงตูนะคะ ดังนั้นเวลาคุณไปที่เมืองเฉิงตูเนี่ยคุณจะเห็นสัญลักษณ์เป็นตุ๊กตาหมีเต็มเลย หรืออีกเมืองหนึ่งเขาเรียกเมืองเปลี่ยนหน้านะคะ จะมีละครที่ชื่อดังเป็นละครเปลี่ยนหน้าของเมืองเฉิงตูนะคะ ใครที่อยากจะไปรับลมหนาวก็เชิญนะคะ